นี่ก็เป็นทางขวมฮ่องนาปงจากนาลุงไหว แห่งเถียงลุงไหว ตอนนี้ก็ขวมบ่ได้แล้วรถ แต่ว่ามีรถไถเพิ่นมาถูลงฮ่องอันนี้ ทางนี้ขึ้นไปทางบ้านนาปง ทางนี้ไปขึ้นทางนาป่าหวาย นี่ท่อสองท่อ ท่อมันรับบ่ไหวมันก็เลยขาด ปกติแหละ ถ้าท่อบ่มีเนี่ยมันก็สิขาด แล้วก็รถก็สิเที่ยวได้ แต่บาดนี้มันเที่ยวบ่ได้ เพราะว่ามันขาดหม่องนี้ ก็ขึ้นมาทางพี้ก็เป็นของทางนาป่าหวาย ได้ใช้มอเตอร์ไซค์กับคนย่าง รถไถก็ยังไปยาก ไปบ่ได้เลยนะ นี่เบื้องหลัง นี่ลักลูกตั้งไปพุ้น จนฮอดนาป่าหวายกัก